ลูกค้ากินนี่ นี่อันนี้ก็คือ 40 บาทครับ
โอ้นี่40 บาทนะ
รวมมิตรไปเลยครับ
ถ้วยเป้งๆอย่างนี้เลย
นี่ก็เป็นเมนูสุกี้รวมมิตรครับเริ่มแรกเราใส่
ครับผม
หมูหมึกซุ่มก่อน
คือเรา ตอนนี้เราจะลวกก่อน
ลวกก่อน เพราะพวกนี้มันจะสุกช้ากว่าเพื่อน ตามด้วยไข่ครับ
ตามด้วยไข่ไก่
นี่ปุ๊บ
ไม่ต้องถามนะ อะไรเกิดก่อนกัน
นี่ครับ ลวกไปก่อนเลยครับตัวนี้
โอเค
น้ำจะมันทำให้น้ำข้น
ทำให้น้ำข้นนะทำให้ดูน่ารับประทานมากขึ้น
ตอนนี้มันจะเป็นสีเหมือนนมก่อนแต่พอมันสุกปุ๊บมันจะใสครับ
โอเค
แล้วเราก็มาใส่ วุ้นเส้นครับ
ตามวุ้นเส้นนะ
นี่ก็เป็นวุ้นเส้นดึงตามใจชอบเลยครับใส่ไปยืมมือหนึ่ง คนแป๊บหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเป็นผัก
เติมผักลงไป
อันนี้ก็คือผักครับ
ผักของเราก็มีนี่
ผักกาด
ผักกาด
แครอท
ครับผม
แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ
ต้นหอมผักชีโอเค
แล้วก็ถั่ว ไอ้ข้าวโพดอ่อน
โอเค
นี่ครับ นี่ก็คือรอสุกอย่างเดียวครับ
ตอนนี้รอนะ
รอสุกแป๊บหนึ่งเราค่อยปรุง
ระหว่างนี้เราใช้ไฟประมาณไหนฮะ
อ่อนเลยครับ
ใช้ไฟอ่อนนะ
เดี๋ยวน้ำมันจะแห้งเราแห้งอ่อนก่อน
อ๋อคือที่นี่นี่คือผัดทุกอย่างนี่สังเกตดูจะใช้ไฟอ่อน
ใช่อ่อนแป๊บหนึ่ง
โอเค
แล้วเราจะมาเร่งตอนท้ายพี่ตอนใกล้ๆสุก
โอเค
ใช่ เพราะว่าถ้าเราเปิดแรงเลยน้ำมันจะหายพี่
โอเค
โอเคครับพักไว้ นิดเดียวครับ
เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวน้ำมันใสปุ๊บเราถึงจะปรุงแล้วพี่น้ำจะเริ่มใส
โอเค ตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว
โอเคครับอันนี้ก็ใช่ครับ แล้วก็ปรุงขั้นตอนการปรุงผงชูรสเหมือนเดิมครับ
ปรุงนะ พูดชง <laughs> พูดผิดเลยผงชูรสโอเค
ผงชูรส ต่อไปครับ อันนี้รสดีครับ
รสดีคือเจ้าของอู่ทำเองเลยนะนี่ครับผม
นะครับว่างก็มาทำอันนี้เป็นน้ำตาลครับ
เป็นน้ำตาลนะ
ใส่เหมือนเดิมนิดหนึ่ง
อ๋อ โอเคเลย
อันนี้จะเป็น น้ำมันหอย
นี่เป็นน้ำมันหอย
น้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลา
แล้วก็ซอสสุกี้ครับ
แล้วก็ซอสสุกี้
อันนี้จะเป็นสูตรที่อร่อยที่สุดเราไม่ให้ดูแบรนด์
อ๋อไม่ให้ดูแบรนด์นะ
เดี๋ยวคนอื่นไปซื้อ <laughs> ใส่ไปเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวลอกเลียนแบบ
นี่ครับ
ถ้าไม่อร่อยเอากล่องมาคืนเราได้นะฮะ
ใช่ครับแลกไปเลย
<laughs>
นี่ก็คือเนี่ยครับน้ำก็จะใสนะครับ
โอเค
เพราะตอนแรกจะเป็นพอสุกปุ๊บน้ำจะใส โอเคแล้วก็คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันสักพักหนึ่ง
ปิดแก๊สแล้วครับจบ
ปิดแก๊สจบพร้อมเสิร์ฟ
อันนี้ใส่ถ้วยนะครับเสิร์ฟลูกค้ากินนี่
โอเค
ครับ โอเคนะครับ ลูกค้ากินนี่ นี่อันนี้ก็คือ 40 บาทครับ
โอ้นี่40 บาทนะ
รวมมิตรไปเลยครับ
ถ้วยเป้งๆอย่างนี้เลยนี่ไม่ได้ใหญ่แต่ถ้วยนะปริมาณก็คุ้มค่าด้วย
ลึกนะครับลึก
โอเค
โอเคครับเรียบร้อยสุกี้รวมมิตร
โอเค
ทำได้ทั้งแห้งทั้งน้ำครับ
โอเค
ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็นรถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับอยู่โซนเอกชัยบางบอนครับวิ่งเข้ามาที่ TKS Service Garage ได้เลยครับ
มาดูกันครับผม